นับตั้งแต่พระแม่องค์ธรรมได้ให้กำเนิดฟ้าดินมนุษย์ จนเวลาล่วงเลยผ่านไป มนุษย์เวียนว่ายตายเกิด ลุ่มหลงในแสงสีเสียง หาทางกลับคืนบ้านเดิมไม่เจอ พระแม่องค์ธรรมมอบองค์การฟ้าฉุดช่วยมนุษย์เพื่อให้รู้ตื่นคืนบ้านเดิม โดยเริ่มตั้งแต่การอู่ก่อนคริสตศักราช ธรรมกาลยุคเขียว
เราคือกษัตริย์ ทุกคนกล่าวขานเป็นโอรสสวรรค์ ถือคุณธรรมในการปกครอง ธรรมะอยู่ในกษัตริย์ หนึ่งคนกล่อมเกลาใต้หล้า
แล้วเจนก็ไปเดินโปรดประชาชนเนาะ เริ่มจากพระอริยเจ้าฝูซี สืบทอดองค์ต่อองค์มาเรื่อยๆ 13 รุ่นในธรรมกาลยุคเขียว วันเวลาล่วงเลย คุณธรรมในกษัตริย์เริ่มเสื่อมลง ธรรมะจึงก้าวเข้าสู่ธรรมกาลยุคแดง จากนั้นธรรมะหยุดถ่ายทอดในประเทศจีน แล้วเริ่มเจริญรุ่งเรืองที่ชมพูทวีป ในธรรมกาลยุคแดง ผู้ที่ได้รับมอบพระองค์การฟ้าให้มาฉุดช่วยกล่อมเกลาเวไนยสัตว์นั้นไม่ใช่ใครอื่นใด เขาคนนั้นเริ่มจากวรรณกษัตริย์อยู่สุขสบายในพระราชวัง ได้เห็นคนเกิดแก่เจ็บตาย พิจารณาได้ถึงความสุขที่แท้จริงนั่นคือสิ่งใด จึงตัดสินใจออกบวชละทิ้งทางโลก จนตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า
เราคือศากยมุนีตถาคต ในวันนี้เราจะพาสงฆ์สาวกทั้งหลายมานั่งฟังธรรมเทศนา วันนี้ตถาคตจะแสดงธรรมโอวาทให้กับพระภิกษุทั้งหลาย
และแม่ก็หยิบดอกบัว ในวันนั้น พระพุทธองค์ได้ถ่ายทอดธรรมให้กับพระมหากัสสปะ มหากัสสปะรับช่วงสืบองค์การฟ้า หลังจากนั้นถ่ายทอดธรรมให้กับพระอานนท์ และสืบต่อไปเรื่อยๆจนถึงพระโพธิธรรม
เราคือพระโพธิธรรม เราได้รับสืบทอดองค์การฟ้า ให้ฉุดช่วยเหล่าเวไนยสัตว์ ถ่ายทอดธรรมะ เราจะนำธรรมะกลับคืนยังต้นธาตุต้นธรรมไปยังประเทศจีน
พระโพธิธรรมถ่ายทอดธรรมะให้กับท่านเสินกวาง โดยอาศัยบาตรและจีวรเป็นการถ่ายทอด ไปเรื่อยๆจนถึงพระธรรมจารย์รุ่นที่ 6 ท่านเว่ยหลาน เนื่องด้วย ผู้ที่ได้รับมอบบาตรและจีวรในสมัยนั้น ถูกคนตามล่าแย่งชิงบาตรและจีวร เพื่อหวังอยากที่จะเป็นพระบรรพจารย์ หลังจากนั้นจึงไม่มีการถ่ายทอดบาตรและจีวรอีกต่อไป พระองค์การฟ้าที่ประจรธรรมจึงก้าวเข้าสู่ครัวเรือน ธรรมกาลยุคขาว หลังจากนั้น พระองค์การฟ้าก็สืบทอดมาเรื่อยๆ จนมาถึงพระบรรพจารย์รุ่นที่16
เราคือพระบรรพจารย์รุ่นที่16มีนามว่าหลิวชิงชี จะมาหาผู้สืบทอดเป็นพระบรรพจารย์รุ่นที่17พระแม่องค์ธรรมเมตตาว่า บุคคลผู้ที่จะมาสืบทอดเป็นพระบรรพจารย์รุ่นที่17เส้นลายมือจะมีคำว่าเหอถง ทำยังไงดีเราถึงจะรู้ว่าเขาคนนั้นเป็นใคร
ในขณะที่พระบรรพจารย์หลิวกำลังนั่งพิจารณาทบทวนอยู่นั้น ขณะนั้นลู่จงอีก็วิ่งออกมา
ลู่จงอีไหนเจ้าเผยฝ่ามือทั้งสองข้างออกมาให้ข้าดูหน่อย ในที่สุดข้าก็รู้แล้วว่าเขาคนนั้นเป็นใคร
พระบรรพจารย์หลิวเห็นฝ่ามือของลู่จงอี จึง รู้ทันทีเลยว่า ผู้รับช่วงสืบองค์การฟ้าต่อไปนั้นจะเป็นใคร เมื่อวันเวลาผ่านไป พระบรรพจารย์หลิวจึงประกาศกับลูกศิษย์ทั้งหลายว่า
เราก็อายุล่วงเลยมา มากแล้ว ให้เจ้าทั้งหลายลงเขาไปแล้วหาหนทางเจริญธรรมเองเถิด
ศิษย์ทุกคนต่างลงจากเขาแยกย้ายกันไป มีเพียงลู่จงอีที่ไม่ได้ลงจากเขา และในลำดับต่อมา พระบรรพจารย์หลิวก็ได้มอบพระองค์การฟ้าถ่ายทอดธรรมะให้กับลู่จงอี หรือพระบรรพจารย์จิงกง เป็นพระบรรพจารย์รุ่นที่17ในลำดับต่อมา เมื่อวันเวลาล่วงเลยไป พระบรรพจารย์จิงกงได้ส่งมอบพระองค์การฟ้าให้กับพระบรรพจารย์รุ่นที่18ทั้งสองพระองค์ นั่นคือพระบรรพจารย์เทียนหยานและพระอริยมาตาจงหวัง ซึ่งสนองรับพระองค์การฟ้าพร้อมกัน ในการบุกเบิกแพร่ธรรมนั้นยากลำบากเป็นอย่างมาก ต้องฟังธรรมท่ามกลางลูกระเบิด เกิดความโกลาหลของการเมือง เกิดความเข้าใจผิด ใส่ร้ายป้ายสี นักธรรมอาวุโสแนวหน้าหลายท่าน ต้องเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องและสืบต่อชีพจรธรรม หลังจากที่พระบรรพจารย์จิงกง พระพุทธธรรมจารย์เทียนหยานกลับคืนเบื้องบน พระธรรมจารินี ก็ได้ดำเนินธรรมกิจต่อ ท่านมีบัญชาให้ท่านเหล่าเฉินเหยินไปบุกเบิกเผยแพร่ธรรมที่เกาะไต้หวัน
จงไปบุกเบิกที่เกาะไต้หวันเถิด อีก10 ปีให้หลัง ธรรมะจะเจริญเฟื่องฟูที่นั่น
น้อมรับบัญชา
เมื่อไปถึงเกิดสงครามกลางเมือง เปลี่ยนระบบการปกครองเป็นคอมมิวนิสต์ เกิดการทดสอบเคี่ยวกรำอย่างหนัก บุกเบิกดำเนินงานธรรมด้วยความยากลำบาก ต้องนวดแป้งทำเส้นหมี่เต้าเจี้ยวเพื่อหารายได้มาใช้ในการบุกเบิก เงิน 40,000 ที่นำมาจากจีนนั้นมีค่าเพียงแค่1 บาทเท่านั้นเมื่ออยู่เกาะไต้หวัน ต้องอดมื้อกินมื้อเคี่ยวกรำอยู่นานนับ10 ปี กลางวัน หาเงิน นวดแป้ง ขายของ กลางคืนทำงานธรรมกิจ เหนื่อยยากลำบากตากตำแบบนี้ไม่จบ ไม่สิ้น แต่ละวันได้แต่กล้ำกลืนฝืนอดทน เพื่อสักวันหนึ่งจะสามารถบุกเบิกฉุดช่วยเผยแพร่ธรรม สืบต่อองค์การฟ้า ช่วยเหล่าเวไนยทั้งหลายให้กลับคืนบ้านเดิมแดนนิพพาน ภายในเวลา10 ปี ธรรมกิจเกิดความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก มีผู้คนมาไหว้พระรับธรรมะ ก่อเกิดวงการนิสิตนักศึกษา สถานธรรมบุกเบิกไป ทั่วโลก ก่อเกิดอาณาจักรธรรมอีกมากมาย เป็นที่ยอมรับของทางการ จนทุกวันนี้ชีพจรธรรมสืบทอดส่งต่อมาอย่างยาวนาน บัดนี้พระองค์การฟ้ามาสู่เราทุกคนแล้ว ขอให้เราเร่งรีบพาครอบครัวพี่น้อง เพื่อนร่วมงาน คนที่เรารักให้พวกเขาเหล่านั้นได้มีโอกาสได้รับธรรม รู้ธรรม พาทุกคนกลับคืนบ้านเดิมของพระแม่องค์ธรรม เราทุกคนจะสู้ไปด้วยกัน สืบต่อชีพจรธรรมกว้างไกล